Be strong.
สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ช่องของเราจะขอนำเสนอพระเครื่องที่โดดเด่นในเรื่องของความแคล้วคลาด พลิกชะตาชีวิตจากร้ายให้กลายเป็นดี และเป็นพระเครื่องที่มีประวัติความเป็นมาตั้งแต่สมัยก่อนสุโขทัย อีกทั้งยังเป็นหนึ่งในพระ ซึ่งเป็นพระที่อยู่ในชุดเบญจภาคีอีกด้วย นั่นก็คือพระยอดขุนพลนั่นเองครับ พระยอดขุนพลนั้นมีการสร้างมาแต่โบราณในทุกยุคทุกสมัย เริ่มตั้งแต่สมัยลพบุรี สุโขทัย อยุธยา มาจนถึงสมัยรัตนโกสินทร์ ซึ่งมีมากมายหลายเนื้อ ทั้งเนื้อดิน เนื้อชิน เนื้อตะกั่ว และเนื้อสำริด โดยเชื่อกันว่าทรงพุทธคุณเป็นเลิศในด้านแคล้วคลาดคงกระพันชาตรี ต่อมาปรากฏพุทธคุณที่ประจักษ์อีกอย่างหนึ่งก็คือทำให้วีรบุรุษผู้ที่เป็นใหญ่ ซึ่งพระยอดขุนพลนั้นเป็นพระที่ได้รับความนิยมอย่างสูงในหมู่ของข้าราชการ ทหาร ตำรวจทั้งหลายครับ จึงจัดว่าพระยอดขุนพลนั้นมีพุทธคุณโดดเด่นในเรื่องของการสร้างความเป็นใหญ่เป็นโตนั่นเอง พระยอดขุนพลเป็นพระพุทธศิลป์สมัยลพบุรี องค์พระประธานนั้นจะประทับนั่งปางมารวิชัย ภายในซุ้มเรือนแก้ว เหนืออาสนะฐานบัวสองชั้น ปรากฏเส้นสังฆาตคมชัดเจน พุทธลักษณะอันโดดเด่นคือลักษณะการทรงเครื่องแบบเทิด องค์พระจะทรงเครื่องแบบสวมมงกุฎ สวมกำไลที่พระพาหา ข้อพระกร และข้อพระบาท ประทับนั่งอยู่บนฐานแบบบัลลังก์ ซุ้มเรือนแก้วและดูแข็งแรง มั่นคง แสดงให้เห็นถึงฝีมือช่างที่ได้สร้างสรรค์ผลงานได้อย่างงดงามและอลังการครับ พระยอดขุนพลนั้นจัดว่าเป็นหนึ่งในพระเบญจภาคีที่มีพุทธคุณที่โดดเด่นที่สุดในด้านของความคงกระพันชาตรี แคล้วคลาดปลอดภัยจากพยานอันตรายทั้งปวง ไม่ว่าจะเป็นคนที่คิดไม่ดี ภูตผีปีศาจ คุณไสยมนต์ดำ หรือสิ่งที่มองไม่เห็น อีกทั้งยังส่งเสริมอำนาจและบารมีให้เป็นที่ยำเกรง เกรงอกเกรงใจ และมักจะนิยมนำพระยอดขุนพลนั้นไปแช่น้ำมนต์เพื่อประพรมให้กับคนที่ได้รับบาดเจ็บ หรือคนที่อยู่ในอาการไม่สบาย อีกทั้งยังสามารถช่วยรักษาคนที่ถูกผีเข้า หรือว่าถูกวิญญาณร้ายเล่นงานได้อีกด้วยครับ นอกจากนั้นครับ พระยอดขุนพลยังสามารถใช้แก้คุณไสยมนต์ดำให้ดีได้อีกด้วย ซึ่งถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านใดนะครับ สนใจอยากจะบูชาสั่งซื้อพระยอดขุนพลของร้านวรันธร ท่านนั้นสามารถที่จะคลิกเข้ามายังลิงก์ใต้คลิป เพื่อดูรูปภาพและอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยครับ หรือว่าท่านต้องการที่จะพูดคุยกับเราโดยตรง ก็สามารถที่จะติดต่อเราผ่านช่องทางที่ขึ้นอยู่ณขณะนี้ และท่านยังสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ครับ เพื่อเข้าสู่เว็บไซต์หลักอย่างเป็นทางการของเราได้อย่างรวดเร็วและง่ายดาย ก่อนจะจากกันไปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อไม่ให้เป็นการพลาดคลิปใหม่ๆ สาระดีๆ และสินค้าอื่นๆของร้านเรานะครับ สวัสดีครับ